ครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้นายต๊ะชาแนลนะครับ มากับแม่ชื่อ
แม่อาภรณ์จ้า
แม่อาภรณ์นะครับ แม่อาภรณ์นี่เป็นคนจังหวัดใดครับ
จัง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
จังหวัดอำเภอ
อำเภอหนองกรุงศรี
บ้านเหรอครับ
บ้านห้วยยางดง หมู่สาม
อ๋อครับ ปัจจุบันนี้ยังรับงานอยู่บ่ครับแม่ เดี๋ยวนี้
อั่น รับอยู่จ้า แต่ว่าก็แม่ก็เพิ่งมาได้เข้ามาลำนำหมู่แม่สมถวิลนี่ปีสองปีนี่ล่ะรับงานวัดงาน
อืม
งานวัดงานไอ้แต่งงานงานหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ครับ เป็นจั่งใดครับ อ่า ในการอาชีพหมอลำนี่ ปัจจุบันได้ค่าตัวเพิ่นให้จั่งใด ตามงานจั่งใด
อั่น เพิ่นก็ให้ บางเทื่อก็แล้วแต่เพิ่นสิให้
เนาะครับอืมครับ
อะค่ะอยากไปลำแหน่ได้ทำบุญไปนำ แล้วแต่เพิ่นสิให้จ้า
แม่นครับอืมแม่นครับ เอ่อ เคยได้รับงานแบบใหญ่ใหญ่บ่ครับ ประมาณนี้ครับ
รับใหญ่ใหญ่ก็ไปนำสมถวิลล่ะจ้ะ
โอ้ ครับ ครับ ปัจจุบันไป ไปงาน งานอยู่ไสครับ ล่าสุดนี้ครับ
ไปงานหนอง บ้านห้วยยาง หมู่สาม หนองผำจ้ะ
อืม อืม หนองผำ
สำนักสงฆ์หนองผำ
อ๋อ เนาะ ๆ ว่าหั้นนะครับ
จ้ะ วันที่ยี่สิบสาม
เอ่อ ครับ แม่น อ่า ที่ได้รับเป็น เป็นบท บทใดครับ ที่ ที่ไปอยู่ว่างหั้นนี่
เป็นนางไอ่
เป็นนางไอ่นะครับ อือนะครับ
จ้ะ
ก็เป็นหมอลำต่อกลอนรำประยุกต์เนาะครับของอีสานพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เรานะครับ ครับ ก็ผู้ใดมี อยากมี อยากได้หมอลำเนาะครับเอ่อ
จ้า
ก็ติดต่อเพิ่นอยู่ที่เบอร์ใดครับแม่
ไอ้ นำแม่สมถวิลจ้า คันเบอร์โทรก็
ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกแปดสาม
ครับ
สี่เจ็ดห้าสี่
ครับ ทีมงานคุณภาพเนาะครับ
ค่ะทีมงานคุณภาพจ้า
ครับ ครับ ก็ผ่านประสบการณ์มาก็หลายเนาะครับ ประมาณนี้นะครับ
จ้าจ้า
ก็คนบ้านเรานะครับ
จ้า
ก็คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ฝากหมอลำนะครับ อ่า แบบหมอลำ หมอลำประยุกต์พื้นบ้านเรานะครับ ไว้ท่าเป็นทางเลือก เป็นสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอีสานของเราไว้นะครับ เอาคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากผลงานเพิ่นไว้นำแหน่เด้อครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ